เฮ้ยเฮ้ยนี่ใครอ่ะ
ก็ ก็เกินเนี่ยยักษ์
สองตัวขอปั๊มมันขอปั๊มมัน ระวังนะยักษ์ข้างหลัง
โอ้โห
เรียบร้อยฮุกเห
ตายเรียบร้อย
อ่า
รอ
โอ้
ฮุกต่อหน้า
โห
ฮุกเห
ยักษ์ไง
โอ้โหตรงนี้ก็
รอฮุกต่อหน้ายักษ์เหรอ
ไม่
ตายเลย
PairPink อยากฮุกต่อหน้ายักษ์ที่
อะไรอ่ะ
อย่าโฮกอย่างนั้นใช่ไหม
โดนคน
ฮุกต่อหน้ายักษ์เหรอ
อะไรวะน่ะ
ฮุกก็คือเป้านิ่งอะ
<laughs> เอาเหรอ
โยนเกมงั้นเหรอ
ไม่ได้โยนเอาอีกแล้ว
คือทีมกูโยนเกมแล้วไง
ก็จะฮุกหนีไง
อะไรวะน่ะ
ฮุกต่อหน้ายักษ์เหรอ
ฮุกไม่เท่ากับหนีฮุกเท่ากับเป้านิ่ง
เอาเหรอ
ฮุกเท่ากับตาย
เข้าอะไรนั่นเละ
ยักษ์ลงแล้วคุณไม่ได้นี่
ยักษ์มันรอยักษ์มันรอ
สามตีวะเฮ้ย
ตันวิงมันไม่มีคน มันมีแค่ตีเดียว
อะไรถ้าแบกไม่ขึ้นนะครับพี่อะไร
กูอะนะ
เออ
เขาก็ต้องหาคนมาเพิ่มไง
กูขึ้นอยู่แล้วกูขึ้นอยู่แล้วถ้าแรงไม่ไม่เกินเอมิเลียนนะ
เฮ้ย ลองขึ้นอยู่แล้ว
ขึ้นอยู่แล้วกูกูมั่นใจ
โอ้ เฮ้ ย
เพราะว่ามันตายไงไวได้ไงเข้าใจไหมมันไม่ต้องแบบ
โอ้โห
มันแบบ
อ๋อไม่เกิดเรียนไอ้เหี้ย
ครึ่งหนึ่งก็ไอ้เหี้ยกูฆ่าฆ่าฆ่าก็ครึ่งหนึ่งก็ตาย
มันมันควิกชาเลนจ์มันก็ขึ้นแล้วไอ้เหี้ย
ใช่ไงแต่มันก็
โอเค
ก็ใช่
ไม่มีเกาะแล้วนะ
แต่แต่บางคนก็ขึ้นนานอยู่นะ
ก็ดีกว่า
ฮะ
ระวังระวังข้างหน้ามีข้างหน้าผมไปหน้าผม
พาดพิงวะเนี่ย
นานอ่ะ
หมายถึงใครปะนี่
ไม่มีเกราะ น่าจะไม่มีอาวุธด้วย
ใช่ ใช่หมายถึงเขานั่นแหละ นานนาน
กูทำมาแล้วไอ้ห้าพันแต้มยกให้กูโยนอาวุธอะ
ลอด ลอด
ขอปืน
โอเค
ช่วงนี้เลยยังไม่ค่อยอยาก stream อยากทำ emoticon ก่อน
จ้างเลย
เออหาไอ้นี่อยู่
นี่นี่ตัวนี่ตัวตาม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 
อะไรเต้มอยู่
ตังก็จ้างเขาดีเฮ้ย
ออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้ว นี่นี่อยู่บนหัวเลยเกาะฟ้า ดาบใหญ่
เฮ้ยโดนสองแล้วนะโดนสองเฮ้ย
ปั่นได้สองตัวข้างหลังตัวนึง
โดนล้อด้วยโดนล้อ
ข้างหลังมันชาร์จดาบอยู่ มีฮุกปะระวังชาร์จสามนะ
เก็บโฮกเก็บโฮกเก็บโฮก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คุณเมย์คุณเมย์อยู่นี่คุณเมย์อยู่นี่
ตามตามยักษ์ตามยักษ์ตามยักษ์
เน่เน่เน่ จะตายจะตายแล้วนี่
ไหน
โอเคไล่อยู่ไล่อยู่ ฮุกได้ฮุกได้ฮุกได้ตีเลย
สวย
กูโดนล้าอีกแล้ว
เก็บโฮก
<laughs>
แย่กว่าร้องไห้ดีกว่า
เก็บโฮก
แบ่งฮุกหน่อยแบ่งฮุกหน่อยต่อหก โอเค
โยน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 ของด้วยเวลา
แล้วกล่องเป็นแปด
ฮะอ๋ออ๋อ
มีอีก
ของ
ใช่ใช่
ตัวนะ
ที่ไม่ใช้อะโยนทิ้งไป
ใช่ใช่
อ่าตีตี
โอเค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 
เออ
ระฆังเตรียมเตรียมตัวระฆังดังแล้วใส่เลย
เวลาเร็วเราจะได้เร็วๆไว้
<laughs>
เห็นตำแหน่งแล้ว
<laughs>
คือกูจะบอกให้ว่านี่นี่นี่
นี่นี่นี่
ยักษ์ยักษ์ยักษ์ อยู่บนหลังคา
ไปไหนวะนี่นี่นี่อยู่แล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไหนวะน่ะหาไม่เจอ
อืมถ้าโดนนะกูบอกเลย
ตีแล้ว
เจ๋ง
รอร้านบ้างดีกว่ามา
<laughs>
ข้างบนหลังคาขึ้นหลังคา
ไหนวะหาไม่เจออ๋อติด
ปิงหน่อยปิงหน่อยปิงหน่อยหาไม่เจอ
อยู่ในบ้าน ออกแล้ว โอ้
อ้าวชิบหาย
คนมีสลิงก็ไม่สลิงนะไม่คุณเอ้ย
ฮะ
เหลือห้า
อยู่นี่
นี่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 
อยู่นี่
ไปไหนวะ
อยู่ใต้นี่แล้ว
นี่ทางนี้เออ
โอ้ตัวเดียวเข้ากัน
นี่นี่นี่อยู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 ่นี่ ฮุกได้ อยู่นี่อยู่นี่
มึงก็ยังจะขึ้นไปอีกได้เวน ลงไปแล้ว ที่บ้านให้อภัยแล้วเว้ย
โอ้มันเปลี่ยนเกาะฟ้าไปแล้ว
เฮ้ย
ไล่เหนื่อยจัง
ใครก็ได้สลิงมัน
สีขาวยับ
เลย
ที่
ระวังมัน
เอ้ย
รอฟัน
รอแพรรี่
เอ้ย เออโห
โอ้โห
เฮีย
ผม
ตายที
โดนแพรรี่
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย
ตลาดแมนอยู่
ไม่ได้หกละ ศูนย์เคล คิดเรียกกูโหลดไม่ยอม
PairPink น่าจะเมาอยู่นะ ปั๊มฮุกเตรียมล่าต่อ
สิบเกมทำหนหนึ่งเว้ย
อืม
ไม่ออก
ขอให้อะไรคลิปนี้หน่อยลงช่องหน่อย PairPink โดนบาวตี้อยู่นะ
อ่าอ่า
เอ้ยหน้ามีหน้ามีหน้ามี
นามีนามีกาปุด
เอาคุยผมโดนแพรรี่
My blade is ready to unsheath.
เอ้ยโหจิบหายแล้ว
โอ เค
ผมรันตีได้อยู่ถ้าผมโดน ข้างล่างตีกันยับเลยวะ
นั่นไง
ตีโดน
เปรต
สามตัวเลย
เออ
ขอปั๊มอ่ะ
มานี่ไอ้เป
อ่าเรียบร้อยเราไล่ตัวเลย PairPink
โอเค
PairPink อีกตัวอีกตัวอีกตัว
อะไรวะ หาไม่เจอ
ฉันมาทำอะไร
เออ เออเยอะจริง
อืมจะลาซะหน่อย
เอาล้างฝ่ามือโอ้โห
<laughs>
ให้เครดิตคนยกหน่อย
ไปเก็บยาก่อนดีแบบนี้
ฮะ
เอ้
ฮะฮะฮะโอเคโอเค
อ่า
ย
โอเคโอเค
เก็บแรงทอง
ไหนอ่ะตะกอ
stamina สไตล์อ่ะ
อย่าลงยาเลือดอ่ะนี่
เนี่ยอย่าเลือก ตนะฟ้าเต็ม เฮ้ยมีเกิดมีเกิดมาแล้ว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 ชิดแล้วชิดแล้วชิดระดับใหญ่ แต่นี่ได้
แล้วซื้อของอ่ะ
ยาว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 หอกมันบอลด้าไม่นี่ไม่ได้
ฟาเลยสองสองสามก็
อ๋อมานาติ
ตัวไม้แปลงร่างตัว
ไหว
เออเฮ้ยทีเดียวทีเดียวทีเดียว
ไม้แปลงร่าง
ทีเดียวทีเดียวทีเดียว อยู่ไหนวะเนี่ย เอาตายแล้วโอเค
สวย
ขอขอขอเล่นหน่อย
สวย สวยตีเลยตีเลย
ของกู
โอ้โห
สวย
very good
อดน่ะ
เฮ้ยโดนคอมโบนะ
ระวังระวังระวัง
เดี๋ยวกูซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อนรอร้านก่อน
ตบหัว
Why do they challenge me?
โอ้ ร้านไม่ทันโอ
Never ends well.
้
เพราะว่าใครโดนยิง
ระวัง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 
ที่แบบมาที่แบบมานี่เลย
ปั๊ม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 เสียงเข้าเสียงเข้าผมมีอันตีนะ
อุ้ย อุ้ย
ยากก่อนเล็ก
ยักษ์มีปะ มันน่าจะชาร์จยักษ์
โอ้โอ้โอ้
โอ้สองตีเหรอเกาะม่วงเกาะม่วงระวัง
อุ้ยตาย ยกหน่อยดิ
โยโตะ
แปลงร่างดิ
โอ้โห
ยกหน่อยดิ ยกไปเลยยกไปเลย
โดนไหม
ยกยกยังไงไม่โดน
โอ้โหมันแปลงร่างมันแปลงร่างไม่ใช่ไม่โดน
รอ
ข้างบนข้างบน จับได้ปะน่ะ
ระวังระวัง
จริงนะโอ้
อ๋อ
โอ้โหที่หายแล้ว
ต้องทุบละ ไอ้เหี้ยนี่ก็ตีเลยเฮีย
โยโตะโย โตะโอ้โห
Guard your thoughts well.
โดนอะไรเนี่ยโดนตัวใหม่
เฮ้ยโดนตัวใหม่
เอเดน
โอ้
โดนตัวใหม่
For your war is my worthiest challenge yet.
ปั๊มก่อนปั๊มก่อนปั๊มก่อน
ทำเลย
ไม่มีใครตายใช่ไหมมันตีกันเองนี่หว่า
ทำเลยไม่ต้องไกลอย่าไปไกล
Restored. One day, perhaps, I will immortal.
ไอ้เหี้ยนี่ซอส
โอ้
ช่วย ช่วยโอ๊ตช่วย
Now it may perform its
โอ๊ต
ช่วยทำไม
function.
ปั่นปั่นปั่นได้ปั่นได้
ฆ่าหมดละ
เดี๋ยวช่วยช่วยช่วย
นี่
ช่วยลาส
ฆ่าดีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวฆ่าดีฆ่าดีตีแล้วตีแล้ว
มีเกาะม่วงตรงนั้นเต็มตัว
ช่วยช่วย
โอ้
เหี้ยเค
เคลียร์เคลียร์กลับมากลับมากลับมาโยโตะโยโตะอยู่บนหัว
เจ็ดเท่ทำได้ไงอ่ะ
โอ้โหชิบหายแล้ว
ไป ไป
เตรียมหลบเตรียมหลบ
ไว้
เท
ตล
อ่ะทำไม่อ่ะ
ก
โคตรเอาโคตรเท่โคตรนัว
เออ เออสองตัวนะสองตัวข้างบน
ไอหนึ่งสองสามเอาเลือดเลย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยตาย
My blade is ready.
PairPink
I shall purify your
ปั๊มก่อน
เสียไหม
souls of
โอเค
ไว้
ไปไหน
cancel cancel กดกดกด space มา อ่า
ขึ้นไปช่วยก่อน
เออ
เรียบร้อย
ก็กูโดน
Our armor is whole.
โอ้โหชิบหายแล้ว
โอ้กูโดนกูโดนกูโดนกูตายกูตายกูตายช่วยหน่อยช่วยหน่อยดี
แป๊บนึง
My wounds are sealed.
โอ้ลูกเพเร็ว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 
ปั๊มยาโย
ยกได้ยกได้
อาวุธแตกนะหน้า
ไม่
โอ้โห
อาวุธแตกนะ
ต้องตีไม่ต้องตี
เพื่อนดันเพื่อนดันอีก อีกทีเดียว
ได้ปะ
เฮ้ย ไม่ต้อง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 ของ
ได้ปะโอ้โห
โอเคตาย
เออ
Filthy soil, landlubber.
เฮีย
เออเฮ้ยใครเนี่ย
คือเรียกกูรถนะนี่
ตกใจ ขอยักษ์ก่อนหน่อยดิมีปะเกาะม่วงมีนะตรงนั้นนะ
ไม่ให้
X marks the spot.
ตรงไหนนะยาเกาะ
ลาดเยอะเกินอ่ะไม่ ให้แล้ว
Wounds are sealed.
ร้านอะไรได้สามตัวเอง
ไม่ได้คิวเลย
ซื้อก็ได้เอาซื้อดีกว่า
เนี่ยยาเกาะเนี่ย
อืม
ก็เก็บไปยาเกาะน้องหน้า
มีนี่ เกาะม่วง
เฮ้ยเกาะม่วง
ถาม PairPink นี่บอกว่าได้กี่ตัวนะ
ห้า
Now, lovely weapon,
เฮ้ยมีลีมีลี
ฮะ
instead of rust,
มีลีอ่ะ
เมลีทองนะอยู่ที่กูไง
you shall bathe in blood.
เออ เก็บไม่ได้เอ้า
เอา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 
อะไรวะ
ไม่ต้องรู้หรอก
มาซ่อม โอ้เวลาซ่อมอาวุธต้อง cancel ด้วยต้องแบบกระโดดที
คือ
อ๋อเหรอ
นึง
คือเขาคือเขาเวลาเก็บของเขาจะแบบว่ายืนอยู่นิ่งๆก็เลือกทีละอย่างสองอย่างอะไรเงี้ย
ชิวอ่ะทำไมอ่ะ
ตายละเออชิวอ่ะใช่ไง
มีแคนนอนนี่ไงยาเต็ม
อืม
ก็คนมันชิวอ่ะจะทำไมอ่ะ
เปิดช่อง
ตุ่มละ
เขาติ๊กเกาะม่วง
โคตรรวยโคตรเท่
มาดูดิไอ้เพลง
อืม
เขาติ๊กเกาะม่วงอ่ะมีปะ
ไหนอ่ะ
เห็นไหมขึ้นว่าเชนไหมไว้คน
เอ้ยมีคนมีคน
ไอ้คนเดียวนะ
กรีดดิ เอฟดิเอฟดิ
คนเดียวนะ
เอ้ยไปเลยโอ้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 ย
เอ้ยไม่ได้โดนใบ
เอฟดิเฮ้ย
อ้าวนึกว่า
ตายแล้วเราอ่ะ
มามามาช่วย หน่อย
F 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 F
You have that is not easily earned. You have it.
เออปั๊ม
Now
วิ่งวิ่งเข้ายานดิเฮ้ย
เลือดเลยนะ
หายแล
อ๋อ
วิ่งเข้ายาน้ดิ
วมันแปลงร่างแปลงร่าง
ไม่วิ่งเข้ายานนะเฮ้ย
รอจังหวะกันเรามีมูลเบนเรามีมูลเบน
โอ้สายยันแน่นี่
โอ้โห หัวแตกสองตี้เนี่ยรู้สึกเห็นอีกทางหนึ่งยิงมาด้วย โอ้โหเชียแล้ว
ไม่มันนั่นแหละ วิ่งเข้าวานยิงวิ่งเข้ายานดิคุณ
Consider yourself under my protection
คุณวิ่งไปทางนั้นทำไม
for the moment.
อ้อมอ้อมอยู่อ้อมอยู่
คุณ โอ้ว้าอย่า จบแล้ว วิ่งมาเออ
Our armor is whole again.
เสียบ่เลย
กันหน่อย
โยกด้วยดิเรา
ปั๊มยา
ฮะ
อะ
ด้วยดิปั๊มยาด้วยด
My
<laughs> ชิ
ิ
วชิ
wounds are
ปั๊มยา
ว
เอ้ยลูกพายปั๊มยาช้าจังอ่ะ
ปั๊มอยู่
ปั๊มยาไม่โยกเลยมึงดูดิ
เออยกซ้ายยกขวาอะไรเงี้ย
นิ่งจัด
เออ
โดนบีบจัด
เอ้ยเตี๋ยอะไรคุณ
หกแปด
You have to be patient if you want to
โอ้โห เหลือเป็นชาติ
ไหนไหนไหนนู่นนู่นนะนู่นนะ
เออ
เฮ้ยไม่ไม่เอาสำรองนะ แต่ละ
ยิงไม่โดนเลย
จะบอกเหรอจะบอกเหรอ
ไม่มีอันติอะ
ตีผมไม่มีอ่ะ
ถอยถอยก่อนถอยถอยถอย
มันชั้นติไปแล้ว
แปดหก
ถอยถอย
เอาเลย เอาดิ
เอ้ยมี
เอาเดี๋ยว
โอน
มียักษ์ยักษ์มีอันติยักษ์มีอันติผมน่าจะใกล้ได้แล้ว
เดี๋ยว ยักษ์ยักษ์ยักษ์ไหนอ่ะ
เข้าแล้วอ่ะ
งานแล้วงานแล้วโคตรเจ็บเลย
ไป
โคตรนัวโคตรนัว เอ้ย
มันอันติป่ะ
โหชิบหายแล้ว
มาเตะมาเตะมาเตะหลบหลบได้หลบได้ใคร
หลบก่อน หลบได้หลบได้
หลบได้หลบได้หลบได้
หลบก็ได้ด้วย
ก็ติดอะไรวะ
อ้าวสวัสดีครับ PairPink คิวลีดเดอร์เนี่ยไม่น่าเชื่อ
โอ้โห
ก็
แปะก็แปะ
ขับขับแม่งเลย
โอ้โอ้
โดนแน่ผมกำลังไปหาละ
เฮ้ยโหยักษ์ใครเนี่ยยักษ์เราตกใจ
The
เรียบร้
โอ้โห
moment for my vengeance is not yet
อย
โอ้โห
nigh.
เย้ โอ้ลูกแพ้ก็เคาน์เตอร์ได้จังหวะนี้อีกเนาะ
คู่สักคู่ โอ้โห
ยกอีกตัวหนึ่ง
น้ำว่าวไปฮะ
ลูกก็ยกไม่โดน เลือดจะเชื่อ
<laughs>
ดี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 เอาไปดิ
โดนใบ
โอ้โห ว้าแบบหนึ่งเล่นอยู่ รอก่อนได้เปล่า
โอ้โห
What a
โอเค
โอ้โดนล้านอีกแล้ว
เออนึกว่าจะไม่ได้
it is.
เศร้าอ่ะเศร้าอ่ะ
ดาบใหญ่
Our armor is whole again.
อะไรนะ
หนูม่วงหนูม่วง โอ้โห
บอกว่าอะไรนะเมื่อกี้นะ
Oh,
อ่ะ
out of those so soon.
กล่องซ่อมหมด
มีหอกม่วงบ้างไหม
ไม่มี
มีอะไรม่วงๆนะ
มีดาบใหญ่ม่วง
ไม่ได้ยินเสียงกันหรอ
ดาบใหญ่ม่วง
กุ๊กหิวอะ
ไปซื้อเกาะก่อนไหม
ไม่คุณคุณคุณจะเอาอะไรนะเมื่อกี้นะ
หอกม่วงหอกม่วงผมมีแทงสองทีที่มันใบ้อะ
อ๋อ ไม่มีไม่มีอ่ะมีแต่ลองซอสเกตม่วงนันชักม่วงไง ไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่
มีคนมาเก็บไปแล้ว
ฮัลโหลรอรอรอเข้าเลย
มีคนมีคนมีคน
เฮ้ยมันเข้ากันมันเข้ากัน
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่า
Havoc and let
มันตีกันเอง
เพิ่ง
loose the sea dogs of war.
มันตีกันเองเราเติร์ด
ไปสองที่คุณเอาออกมาเฮ้ยคุณตายแล้วน่ะ
โอ้
ถอยอะ
โอ้โห
ผมไม่มีเตะ
มันแปลงร่างสองตัวเลยฮะ
คุณบอกว่ารอเติร์ด <laughs> คุณเข้าไปตรงกลาง
มันเห็นมันตีกันเนี่ย
<laughs>
คุณรอกันสิ
เฮ้ยนี่ใครอ่ะ
ก็ ก็เกินเนี่ยยักษ์
สองตัวขอปั๊มมันขอปั๊มมัน ระวังนะยักษ์ข้างหลัง
โอ้โห
Will attack.
เรียบร้อยฮุกเห
ตาย
อ่า
เรียบร้อย
รอ
โอ้โห
ฮุกต่อหน้ายักษ์ไง
ฮุกเหรอ
โอ้โหตรงนี้ก็
ไม
ฮุกต่อหน้ายักษ์เหรอ
่
ตายเลย
PairPink อยากฮุกต่อหน้ายักษ์ที่
อะไรอ่ะ
อย่าโฮกอย่างนั้นใช่ไหม
ฮุกต่อหน้ายักษ์เห
โดนคน
อะไรวะน่ะ
รอ
ฮุกก็คือเป้านิ่ง
<laughs> เอาเหรอ
โยนเกมงั้นหรอ
ไม่ได้โยนเอาอีกแล้ว
คือทีมกูโยนเกมแล้วไง
ก็จะฮุกหนีไง
อะไรวะน่ะ
ฮุกต่อหน้ายักษ์เหรอ
ฮุกไม่เท่ากับหนีฮุกเท่ากับเป้านิ่ง
เอาเหรอ
ฮุกเท่ากับตาย
เข้าอะไรนั่นเละ
ยักษ์ลงแล้วคุณไม่ได้นี่
ยักษ์มันรอยักษ์มันรอ
Enemies on the horizon.
จำไว้จำไว้จำไว้นะ
ทีเดียว อ๋ออ๋ออ๋อ
อืมอืมอืม
โอเคลุมลุมโอ้โหไม่ไม่ใช่ตัวเดียวแล้วเนี่ยสองตัว
เออตอนแรก
ไม่เราไปยี่สิบเราไปยี่สิบเอ็ดนะใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยเวลา
คิดว่า
<laughs>
เวลามา snipe จะได้ snipe ชัดๆหน่อย
มาดิมาดิ
รอรอรอจบดี
อุตส่าห์ตอนแรกไม่เปิดอะ
รอจบดีได้ชนะถูกถูก
อืม
มันมันเด้ง
แต่ก่อนหน้าขอบคุณ
โชด
มันเด้ง
เจอ
ชมพู
เกาะดิไปสู้มัน <laughs> ตามมันตามมัน
มันชบก็ตื่นแล้วน่ะ
ระวังอีกตีเข้า อ่ะ
จะตายแล้วน่ะ
คุณควงแม่นๆหน่อยดิ
โอ้โหเอาของเราเนี่ยเหรอ
รอคุณควงอยู่
เอามือ
จบเลย
โอเค
หนึ่ง
ไม่ไม่ไม่ยิงให้ผมด้วยหรอ
เรียบร้
เย้ย
ตีตอนบอลได้จะตายละ
อย
อ๋อเฮียติดเฮียเหรอ
โอ้โหมันฮิวเพื่อน ผมแฮร์รี่ได้
สวย สวยโอ๊ต
สอง สุดยอด
ปั๊มแป๊บระวังนะเติร์ดอาจจะ
กลัว คือคนที่จะแซง เอ ที เอ็น อ่ะ
ระวังเติร์ดนะ
<laughs> โอ้โห ช็อตเดียวพูดไปเรื่อย
ร้องช็อตเดียวเดี๋ยวเขต
อย่างเทพ
<laughs>
ออกม่วงโอเค
โซทแลสมาเฮ้ยเล่นเล่นหน่อยดิโซ นี่ก็ช้อปปิ้ง
เหลือยาเกาะบ้างปะ ผมไม่มีเลย
เก็บเลยอย่าแยะมีเป็นล้านอ่ะ
โซสแลดว่ะ
ต้องไปชุบไก่ก่อนว่าเฮ้ย
ไม่ได้เก็บไปแล้ว
ดูนะ เออเก็บไปแล้ว
ร้านมีร้านปะ
ไปไปไปเลยไป
ทันปะ
Mark the spot.
มีสองหมื่น
คุณ ผมไปชุบมาขี้เกียจ
เอาตังค์ไหมเดี๋ยวผมไม่ได้ออกไป
ไม่ไม่ให้อ่ะ
<laughs> ข้างหน้ามีคนไม่ต้องไปแล้ว
เบาอ่ะเบา
ไม่จำเป็นเรียว
ก็มันมีคน
ผมผมต้องหายาเกาะไม่งั้นไม่มีปั๊มแล้ว
ไม่มี อันติกันนี่ ยังไงมันเห็นแล้วเห็นไหม
เห็นก็หนีดิ รอประเสก
โอ้มีแค่ให้ซื้อเหรอ
อ้อมไปสิ รอนเตียเล่นไม่ได้เลย โอ้ เออเสียงเฮียอะไรอ่ะ
ห้าสิบเมตร
ไปดิ
ออกไปได้ไหมเนี่ย ได้ฮุกครั้งเดียวก็ถึงแล้ว
ไอ้ร้าน อ้าวอ๋อไปร้านข้างหลังเหรอ ไม่พูดเนาะมีปะ
อ่ามีหมื่นสอง
โอเค แล้วแล้วใบชุบตรงไหนวะน่ะตรงนั้นเหรอ
ผมเข้ามาปั๊ม
แล้วแล้วใครต้องชุบ ผมหรือเปล่า
โอ้โห ต้องชุบเลยเหรอ
เดี๋ยวชุบตรงไหนวะน่ะ
แรงมาก
ไม่ทันไม่ทันทำก่อน
เออวะ
เฮ้ยปั๊มไม่ขึ้น
เดี๋ยวบอกไปคืนด้วยโอ้โห ถ้าถ้ากูชุบกูตาย
แตกเลย
เนี่ยไปชุบตรงนี้ดีกว่า
เออตรงนู้นได้
หนึ่งนาทีปะ ตัวแรดอ่ะ โหดูของกูโล่งแล้ววะ มีรีทองสองอัน ยักษ์กูยังไม่ตาย
สิบสองคน อันติกี่เปอร์แล้วครับ
ห้าสิบหก
ผมว่าทางนั้นดันเข้ามาเจอแน่เลย
คุณก็ไปชุบให้ผมดิ
สิบสองคนยังไงก็เจอ
คุณไปชุบให้ผมดิ
รออันติก่อนไหม
โอ้
เฮ้ยมันอันติกันอยู
บวกกันอยู่
ดูดูให้หน่อย่ดูให้หน่อยโอ้โหมันยืนยิงอยู่ตรงที่ชุบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอยักษ์ลงค่อยอันนี้ก็ได้
เห็นมันเห็น
มีเห็ดอยู่นะมี
เฮ้ยมันเห็นปะน่ะ
มันเห็น
เห็ดอยู่นะ
มันเห็นมันปลาวะ
มันยิงกันยิงกันอยู่ผมยิงโอ้มีคนยิงเห็ดละเฮ้ยได้รัดเฮ้ยนัดเดียวโอ้โหแม่งกลับล่างอ่ะ
ไอ้เหี้ยคุณทำเหี้ยอะไร โอ้ระฆังแพรรี่
มาสาว
I am sorry โอ้ยเอ้ยไอเด็กเป็ด ไอเด็กเวนคนนี้
ผมจุบเองก็ได้
เอากู
เอ้า
They dare
แม่งโดนขัดได้ด้วย
คุณทำอะไรอ่ะ
dog.
เอ้ยคุณทำอะไรเฮ้ยโยนเกมงั้นเหรอ คุณล้อดิคุณล้อดิ
มันโดนขัดได้มันชุบไม่ได้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มีเห็ดเยอะด้วยตรงเนี้ย
โอ้ต้องทนวงว่ะ
ไกลสู้หรือเปล่า
โหมันมันมันนี่มันนี่
<laughs>
แอบดิคุณแอบดิคุณแอบดิ
เพื่อนอยู่
คุณอย่าไปยิงเดี๋ยวมันเข้าคุณมันชุบคุณไม่ได้
ยิงแล้วมันเห็นนะ ไปแล้วมันไปแล้ว
ผมไอ้นี่ออกมา
นี่ก็เชียร์จังเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว จะได้เล่นไง
เออฆ่ากี่ตัวแล้วพี่ชิ้น
อะไรนะ
ฆ่ากี่ตัวแล้วครับ
สี่ตัว
นี่เอาเนี่ยเอาอาวุธไปนี่หลัง
อืม
ไหนอะ
เนี่ย ยาไม่มีให้หาเอง
ไปเก็บมาละ
หยอกหยอกหยอกนี่ มีแค่นี้แหละ วิ่งซ้ายวิ่งซ้ายเร็ว
สิบเอ็ดตัว
ไปช้าตายเด้อข้างหน้านี่เก็บศพข้างหน้านี่
คณะแมนอเซอร์เลย
มาไวๆมาเก็บเกาะเร็ว
เมื่อกี้เหรอ
ได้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 
ใช่ใช่เดี๋ยวขึ้นโอ้โหต้นไม้มีพึ่งขึ้นบ้านเดี๋ยวนี่ชิด
เมื่อกี้ก็
Don't bother.
ใกล้จัดใกล้จัด
กึ่ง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 
นี่เหรอ
ไม่ไปเกาะเหรอ
เละ
มันยิง
วิ่งขวาใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
I am restored.
airdrop ไง
One day, perhaps, I will
ไอ้ดอกมี
น่ะ
bring
คนปะล่ะ
วิ่งวิ่งไปเฉียว airdrop อะได้เลยไปกด E อะ
นี่นี่มันมันวางไว้แล้วมันวางเกาะไว้แล้ว
โอเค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 
ระวังนะข้างหน้าบ้านมี สิบเอ็ดคนแล้วถอย
ออกถอยมา
ถอยถอยกันมา เล่นบ้านหลังละ
รอแชมป์เลยรอแชมป์เลย
รออันติ PairPink กี่ตัวแล้ว
คิวพอละที่คิวยี่สิบ
เลียดเฉย
<laughs> คำพูดโคตรเยอะนะคุณฤทธิ์นะ
สบายสบาย
ดึงยาดึงยาออกมาหมด
My injuries afflict me
ยัง
ยังยัง ไม่ได้เก็บอะไรเลยเก็บเกาะแล้ว
no longer.
มาถูก
วิ่งออกมา
มีแค่แคนนอนกับเกาะม่วงนี่เกาะม่วงอีกตัวไปสวิปนะ
ก็มา
มันเห็นนะ
มันมีสวอม
Our enemies amass in the distance.
มึงก็เอาไป ดิ แล้วเมย์สามหมื่นแล้วนี่
อืม
แตกหรือ
เมย์เท่าไหร่ว่า
แตกเรื่องเนี่ยตีนี้
สามพัน ขาดแล้วเมย์สามพันว่ะเฮีย
อ้าวตีนี้
ไปดี
I see our
แตกแล้วเหรอ
ยังยังไม่แตกครับยังไม่แตกเนี่ยดู stream เลยครับ
โอ้
Don't bother.
ต้นเกมเนี่ยไม่ปานนี้หมอเลยนะ
เช็คต้นไม้เอ้ยต้นไม้นี้
อุ้ย
เฮ้ย
ต้นไม้นี้ยิงพร้อมกันได้ปะ
Foes.
ตรงไหนต่ออ๋อต้นนั้นเหรอ
โอ้มองไม่เห็นว่ะ
อุ้ย
นี่นี่นี่
Don't bother.
โอ้ย
มันโดดมันโดดละ
มึงลุมยิงกูเลยเหรอเฮ้ยไอ้หนุ่มคนนี้นี่
โดดลงมาละใครโดนฮุกว่ะ
มันลงมา มันจกเป้า
โอ้โหว้าวน้ำ
มันไม่โดน
น้ำว่าวไอ้บ้า
ว่าว สวัสดีน้ำว่าว
Enemies.
ต้นเกม
อุ้ย
ปานหมอไม่ยั้งเลยนะ
เฮ้ยโห
โอ้โห
ฟินิกบาสฟินิกบาส
ตาย
อ้าวเรียบร้อย
ไหนใครฆ่า
น้ำสามเอ้าชิบหายล้มก่อน
หมดแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวหมอแก้แค้นให้
โอ้โหโดนไอ้เอเชคเกอร์ไปอ่ะตายเลยอ่ะ
โอ้โห
อันนี้อันนี้หมอมาปั่นประสาทใช่ไหมเนี่ย
ไม่ปานเจอกันจริง
หมอโดนใครฆ่า
โอ้โห
ๆต้นเกมเหรอต้นเกมโดน PairPink ฆ่าเขาเล่นโยโตะที่ฟันเทียนไข่กัน
ท่าเรือเหรอ
เออ
อภินิหารท่าเรือโคตรนัวเลย
<laughs>
คือแบบไอ้เหี้ยตี้หมอ
อ่า
ตี้ตี้หมอมันตายไปตั้งนานแล้วอ่ะมันเหลือหมอ
PairPink ตายคนแรกเลยนะ PairPink ตายคนแรกเลยเนาะ
เออเชคเกอร์
โอ้สามสามชนกันอยู่
คือคุณไม่เคาน์เตอร์มั้งครับ
เออเจเกอร์ของผมแม่งแหละเมื่อกี้ผมทำตกดาบทองได้ดาบทองเนี่ยพาได้ดาบทองไหม
ไม่เห็น
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เล่นเลยดาบทองแม่ง ไล่ฆ่ากู
มีคนโยนเกม
มีหน้าล่ะโดนปุ๊บแรงเกินตายเลย
โดนเห็ดด้วย <laughs> โดนทั้งเห็ดม่วงเห็ดแดงเลย
มันบอกอะไรวะ ไออยู่ ลาลาลา
ยืนเดี๋ยวสักพักโดนกระชากคอเสื้อไปทำไง
ไม่โดนแล้วระดับนี้
อืม
ระดับนี้ไม่โดน พ่อหนุ่มตัวน้อย
มันเขาเต็มตีสามตีเอง
เฮ้ยเฮ้ยอ้านั่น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 แน่
ปล่อยชาร์จได้นะก็
เฮ้ยอ้าวเรื่อง
โอ้โห
โอ้คลินิก
ฟินิกบาร์นะจ๊ะ
แบบนี้คุยกันยากนะเนาะ
โป้ง
อ่าเฮือ้
เรียบร อยเรียบร้อย
เฮ้ย
โอ้โหแล้วสามตัวอยู่รองเท้า
ลืมชักอาวุธไอ้เหี้ยลืมหยิบอาวุธมา
โอ้โหของขาวด้วย
ผ่าแล้ว อ๋อไอ้
มือขาว
โดน
เหี้ย
จั๊วะ
ปล่อยหมอ
เฮ้ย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 
มือขาวจั๊วะ
โอ้
มือขาวจั๊วะเลย
ปล่อยหมอนะ
ไม่ปล่อย เออ เฮ้ยถ้าเป็นอาวุธนั่นนะ
ถ้าถือของม่วงนี่ได้ไปแล้ว
เฮ้ย เปลี่ยนอาวุธไม่ทัน
มันไม่เข้ากันด้วยนะเขาน่าจะพัก
อ่า
เขาน่าจะเก็บคนเหลือกัน สองสาม
ระดับ
ลากใส่เลย จากตรงนัดเดียวเท่านั้น
คือฉันจะได้ หรือเปล่า
ปั๊มอ่ะ
หมอหมอตายยังเนี่ยหมอ
ยังไม่ตาย
เอาหมอยังอยู่เหรอ
หมออยู่ไหนอะ
เอาหมอโดนจับเมื่อกี้เหรอ
เกียนไห่ไง
หมอที่ไหน
เออ
อาวุธอาวุธตกก่อนไงเลยมือขาวไง
คนไหนอะ อาหมอเองนั่นแหละ
เกือบตายแล้วหมอ
หมอคนไหน คนนี้ใช่เปล่า
อุ้ยอุ้ย
เกียนไห่ที่ชาร์จฟ้าอย่างเดียวอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหมอนี่ไงหมอ
เฮ้ยเอ้ยโยโตะโยโตะ
หมอหมอ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เอ้ยใครเขากวาดเอาธนูยิงระยะเผาขนวะ
นี่ไงหมอโดนแล้วหมอ
แปลกเลย รอติ
เหี้ยอะ
แรง
รอติเก็บไปเก็บตรงศพไปเก็บติที่ศพผมไม่ทันละ ระวังยักษ์
หมอหมอต้องช่วยหมอต้อง
สวยสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมหมอเหลือคนเดียว
ช่วยแล้ว
หนึ่งหนึ่งเอาสองหนึ่งสองหนึ่งเอ้ยไม่ใช่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเฮ้ยเตรียมตัวเตรียมตัว
หมอหมอค้ำให้ก่อนหมอ
ไปโอ้ยระวังระวังระวังรอรอ
หมอค้ำให้ ยิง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 
เดี๋ยวมัน
ยิงยิงหมอตื่นนิ่ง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 
เอา
อันนี้หมอเหรอยักษ์เหรอเฮ้ยเขายังอยู่
ไม่เห็น อ๋อ
เออ
เอาดิหมอสู้นะ
เปิดเก็บเก็บอันนี้เก็บเนี้ยเอาเอาเฮฟหาย
โอ้โห
เฮ้ยมีสกายปอสเหรอ
โอ้
จะดีเล่นเป็น
ทีมหมอ
แอะแอะ
โป่ง
ทีมหมอมันไม่ยอม support เลยว่ะ
<laughs>
เขาเก็บไว้เนี่ยเอาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
ถ้ายื้อแล้วเราแปลงร่างได้นะ
เน้นเชิง เชิงจัดเลย
มันมีอตินะ
ย่อแล้วย่อให้สุด
รอระยะฟินิกบาร์ด้วยนะ
โป้ง
อ่าฮือ
โดนอีกรอบ
เอามันไม่ถืออาวุธ
ได้เก็บอาวุธอ่ะ
<laughs>
<laughs> เรียบร้อย
เฮ้ยเอาว่ะ
คอมโบไป
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยกลับบ้านเหรอ
เอาฟัง
โอ้โหดาบแตก
เอาอาวุธพัง
ความหวังของหมู่บ้านอันเตีว่ะ
เฮ้ย
บู
เฮ้ยอาจจะแปลงร่างได้นะ
ใช่ฮะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์รอได้รอได้ รอได้รอได้รอได้ค่อยๆค่อยๆค่อยๆรอแปลงร่างรอแปลงร่างด้วย รู้เรื่อง
เว้ย
<laughs>
จะไปไหน
เรียบร้อย หลบ ทางขวาแล้วปะ
ขวาขวา
ขวาฟ้า โอ้โหศึกจุก
แล้วกูจับไปรถนี่ก็เหี้ยนะ
อาวุธ
ศึกจุก
อาวุธ
ศึกจุก
<laughs>
เออ
เออจอนอกวงเลยไกล
เฮ้ยต่อยนอกวง อุ้ยโอ้ย
เอาตาย
อุ้ยแลกกัน
แอก
ไอ้ เรียบร้อย
ตายวง
ๆ
สวยง
<laughs>
เอาเรื่อง
าม มีอะไรจะบอก
จ้างแม่ง
มีอะไรจะบอกกับเพื่อนๆใน
เอาเรื่อง
YouTube ไหมฮะ
<laughs>
เออ
ขอขิงหนึ่ง
เหี้ยอาวุธ
ชิวๆอ่ะนะ
คำเลย
ตกไปพัก
ขอขิงหน่อยขอขิงหน่อย
รู้สึกถึงถึงมันมันมา
โอ้โหสิบหกคิวโอเค
เย้เก้าสิบหกโอเรื่อง
เดี๋ยวบอกไม่ได้คิว
<laughs>
ไอ้เหี้ยท่านต้นเกมพวกคุณล้านผมไปเยอะเกิน
โอ้โห
ฆ่าตายหลายตัว
จะไม่ให้คิวบ้างเลยเหรอ
หมอแค่ในเทียนหายไม่เป็นเฉยๆหรอก
เนาะ
<laughs>
หมอมาเหนือ